5 4 3 2ครับ
แป๊บนึงครับ อันนี้เอาเป็นอะไรครับ
ไปครับห้าสี่สามสองครับ
เฮ้ยแสงใช้ได้จริงเปล่าเช็คดูดีๆเวอร์ไปเปล่า แสงขึ้นอีก
ฮะ เดี๋ยวครับพอครับ5 4 3 2ครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Gossip บันเทิง 5 นะครับ และวันนี้อยู่กับผมครับท็อปชลทิศชัยคงดีทำหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ และก็แน่นอนว่าตลอด 10 นาทีนี้ เราก็จะมีเรื่องราวสาระความบันเทิงในวงการบันเทิง เอามาฝากคุณผู้ชมกันแบบเต็มๆกันอย่างแน่นอน เอาล่ะ วันนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องแรกกันก่อนดีกว่า เป็นเรื่องของดาราฮอลลีวูดครับ เห็นเขากันมานานหลายปีซะเหลือเกินนะครับ หลายคนนี่อาจจะเป็นน้าเป็นลุงหรือเป็นปู่ของใครหลายๆคนแล้วก็ได้ แต่ว่าทำไมเขาถึงได้ดูดีกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีเคล็ดลับอะไรในการดูแลตัวเอง ให้ได้สวยให้ได้หล่อยาวนานขนาดนี้ครับ
ครับ5 4 3 2ครับ
คนแรกที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือจอร์จคลูนีหลายคนนี่เห็นเขามาเล่นหนังมาหลายเรื่องครับ ทั้งหนังคุณภาพแล้วก็หนังหลายสไตล์มาก วันนี้ครับเขาอายุถึง 52 ปีแล้วครับคุณผู้ชม แต่ว่าทำไมยิ่งแก่ก็ยิ่งหล่อขึ้นทุกวันนะครับคำตอบของจอร์จคลูนีนะครับเวลาที่ถูกถามแบบนี้เนี่ยเขาก็จะตอบแบบเหมือนกับติดตลกนิดนึงอะครับว่าจริง ๆ แล้วคุณเนี่ยต้องดื่มดื่มดื่มเข้าไปให้เยอะๆครับคุณจะได้ยังคงดูดีอยู่แหมผมว่าอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ อาจจะเหมาะกับแค่คนบางคนเท่านั้น บางทีถ้าเกิดว่าคุณจะลองทำเองเนี่ยยังไงต้องลองคิดกันก่อนนิดนึงนะครับ
5 4 3 2ครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปนะครับชลทิศชัยคงดีนะครับ ผลงานที่ผ่านมาก็เคยเป็นพิธีกรรายการ OIC ทางช่อง 5 นะครับ แล้วก็เป็นพิธีกรของทาง GMMTV นั่นก็คือช่อง Bang Channel ก็มีหลายรายการนะครับ แล้วก็สำหรับตอนนี้เนี่ยเป็นดีเจอยู่ที่คลื่น Get 102.5 นะครับ จัดรายการช่วงเวลา 4 ทุ่มถึงตีหนึ่งจอตอนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ ขออีกทีครับ
5 4 3 2ครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปนะครับชลทิศชัยคงดีนะครับ ผลงานที่ผ่านมาผมทำพิธีกรรายการ OIC ทางช่อง 5 นะครับ แล้วก็เป็นพิธีกรของทางช่อง Bang Channel ด้วย มีหลายรายการนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นดีเจอยู่ครับ ทางคลื่น 102.5 Get นะครับ จัดรายการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตอนช่วงเวลา 4 ทุ่มถึงตีหนึ่งครับ
5 4 3 2ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Gossip บันเทิง 5 ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับวงการบันเทิงนะครับมาอัปเดตกับคุณผู้ชมตลอด 10 นาทีเต็มๆกันแน่นอนนะครับและแน่นอนคุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้ทุกๆ ช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางทีวีหรือว่ารายการย้อนหลังดูกันได้ถึง 170 ประเทศทั่วโลกกันเลยทีเดียว วันนี้ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกกันก่อนดีกว่า เรื่องแรกที่เราจะพูดถึงนะครับนั่นก็คือเรื่องของดาราฮอลลีวูดหลายคนนี่ก็เห็นกันมานานมาก บางคนอาจจะเป็นรุ่นน้าหรือว่าเป็นรุ่นลุง หรือเป็นรุ่นปู่ของหลาย ๆ คนก็ว่าได้นะครับ แต่ทำไม เขาถึงยังดูดีได้ตั้งแต่ตอนเขาเริ่มเข้าวงการจนถึงปัจจุบันนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีเคล็ดลับอะไรยังไงกันบ้างครับ
5 4 3 2ครับ
คนแรกที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ครับนั่นก็คือจอร์จ คลูนีหลายคนก็เห็นเขามานานตั้งแต่เริ่มเข้าวงการเล่นหนังหลายเรื่องที่เป็นหนังในดวงใจอย่างเช่นเรื่อง Up in the Air หรือว่าจะเป็นเรื่องที่เขาเป็นบทสไตล์มาเฟียมีเยอะมากนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือจอร์จ คลูนีตอนนี้อายุถึง 52 ปีเข้าไปแล้วครับคุณผู้ชม แต่ว่าทำไมเขาถึงยังคงดูดียังคงยิ่งแก่ยิ่งหล่อขึ้นทุกวันทุกวัน มีคนไปสัมภาษณ์เขาครับ แล้วจอร์จ คลูนีก็มักจะตอบแบบติดตลกขำๆแอบเขินนิดๆ แล้วก็บอกมาว่าคุณน่ะต้องดื่มให้เยอะๆ ดื่มเข้าไปแล้วคุณจะได้ดูดียิ่งขึ้น ซึ่งผมคิดว่าประเด็นนี้นะครับ อาจจะใช้ได้กับบางคน และก็อาจจะใช้ได้กับคนบางคน เฮ้ย take ขออีกทีโทษครับ
ครับ 5 4 3 2ครับ
คนแรกที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับ นั่นก็คือจอร์จ คลูนีซึ่งก็เข้าวงการฮอลลีวูดมาได้นานมากนะครับ เห็นตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ จนตอนนี้เนี่ยจอร์จ คลูนีอายุ 52 ปีเข้าไปแล้วครับ แต่ทำไมเขายังคงดูดีอยู่ มีคนไปถามจอร์จ คลูนีมาเหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาก็จะตอบแบบติดตลกกลับมานิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคล็ดลับคือคุณต้องดื่มดื่มเข้าไปครับ แต่ผมคิดว่าวิธีแบบนี้เนี่ยอาจจะใช้ได้กับบางคน แต่ก็อาจจะใช้ไม่ได้กับบางคนเหมือนกัน ยังไงก็แล้วแต่ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยแล้วกันนะครับ
5 4 3 2ครับ
คนที่ 2 ที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับนั่นก็คือสาว 2,000 ปีอย่างเดมี่ มัวร์ครับ ปีนี้เนี่ยอายุย่างเข้าสู่ 51 ปีเข้าไปแล้ว แต่ว่ายังคงสวยอยู่เลยคำถามก็คือเธอทำได้อย่างไร เดมี่ มัวร์บอกว่าเคล็ดลับง่ายๆของเธอนะครับนั่นก็คือการใช้ชีวิตแบบให้มีความสุข และวิธีการที่ง่ายที่สุดของเธอนะครับนั่นก็คือยิ้มเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอครับก็เลยทำให้เธอยังคงสาวแล้วก็ยังคงสวยได้จนถึงตอนนี้ นี่เป็นวิธีที่คุณผู้ชมสามารถทำตามกันได้แบบง่ายมากๆเลยนะครับ เอ้าลองทำกันดูแล้วกันลองยิ้มเยอะๆแล้วใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ผมรับรองว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้สวยขึ้นอย่างน้อยก็มีความสุขกันมากขึ้นแหละครับ
5 4 3 2ครับ
และนี่ก็คือสาระทั้งหมดที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับกับรายการ Gossip บันเทิง 5 กับผมท็อปชลทิศวันนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ที่นี่เวลาเดิม ส่วนวันนี้สวัสดีครับ